ครับวันนี้ลองเหยื่อหมู ใส่ปลาไหลหน่อยครับ เบ็ดห้าสิบคันครับผม ลงทุ่งนาแล้วครับ เห็นไหมล่ะ เห็นไหม
ปลาไหลจริงนะ
ปลาไหลเองนะปลาไหลเองเนาะ พันคอเข่าตะคอนหมุนอย่างเงี้ยเลย นี่หมาแล้วครับ เอาดีนะดี พันคอเข่าปลาไหลอย่างเงี้ยเนาะ อือหือคอเข่าหมุนเลย ลึกไหม
ปลาไหลซ้ำนี่แค่หน่อยนี่
ใช่ไหม
มันเอาหางดึงนี่แหละหางมัน
โอ้เอายาเงินพันตรงนังเลย ตะทอนยังไม่เห็น อย่าใส่เลยระวังอย่าใส่เลย
โอ้ มันติดนานขนาด
บุกขึ้นมาเลยนะ
อืม อืมมันดึงไปนี่
โอ้โห ตัวเดียวใช้เวลาเลย
เขาขาดเป็นคุยนอนเหรอ เขาซ้ำ
โอ้
นี่หว่า
เห็นกับกำมือเลยเนี่ย นี่นี่ล็อกอยู่นะ ดูละ เดี๋ยวว่าจะเดี๋ยวจะมาเคลียร์คอเขายกนั่นไป โอ้ ปวดเอวเหมือนกันนะ เอาละ โอ้โห เรือเลยพี่น้องเอ้ย
ในเบ็ดอยู่ไหนนี่
นี่ในคันเบ็ดอยู่ผม
หน่วยเบ็ด
อ๋อ
อ๋อกัดมือ
เออกัดมืออีก วางวางล็อกล็อกกามันบ่โอเค
นี่หน่วยเบ็ดอยู่นี่ อยู่ข้างๆมัน
อยู่อยู่ อืม โอ้โหมันหมานครับ เบลอเลย ไอช่อนเบลอเลยไหมฮะ
เออ
เห็นไหมนะ
แต่ว่า ยังมันดิ้น
โอ้โหโอ้กระดิ่งเอาอยู่นะ
อย่าเดินเหยียบนะตุ้ง
ตาฟ้ากัน เห็นไหมมีตัวมันอยู่ฝั่งนั้น อืม ไหน โอ้เหยียบหมูทำงานเลยครับ ผมว่าคำละ ล็อกยังล็อกยัง
ล็อกไอ้พันต้นเขา
ทำต้นเขาอีก โอ้ อืมอืม อืมอืม อืม เอาละโอ้มาแล้ว ขึ้นแล้วโอ้โห นี่โชว์หน่อย เต็มกำมือเลยโอ้โห มันมาครับ กำก็ไม่รอดเลยไหนไหน ไหนไม่ใช่ครับ เอาละ
สองเขต
อืมสองละแล้ว ชอนเดือยไหลเดือยไปแล้ว แล้ว
มัน โอ้ยังใหญ่เนาะโอ้โห
เฮ้ย
ปลาปลาช่อนได้แล้วเออยุ่นเนี่ยมันคักเลยเออ
อืม
เหยียบหมูออกวิ่งแล้ว
เดี๋ยวมือออกนี่แล้ว ลูกพวกอย่าเพิ่งตอนนี้
ว่าอย่าไปยกให้อย่าไปยกให้
โอ้โห อย่าเพิ่งว่าใครบอกให้ไม่ได้ อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้ ไปไหนอยู่ ไม่เป็นตัวอะไรเลย โอ้ยไหล ไอ้เด้งไอ้เด้ง ผมต้องเรียก จานดิ่งมาบด ติดปลาไหลอีกแล้ว อ่าเดินตรงๆ เบ็ดโกงลง
งูมันไหนน่ะ
แหมดูหางมาแล้วงูไงเนาะ ไป
ให้ไปจุกงูเด้อ
ยกงูไงเนาะ
ไหน
เห็นหางแล้ว เบ็ดโกงมาเลยกันนี่หางมันตัวนี้หางเห็นไหมนี่ นี่หางมันเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นหางมันไหม นี่หางมันกันเห็น เห็นไหมเห็นไหม หางก็ไหล นี่ นี่
ไหนเบ็ด
ก็นี่เบ็ด ติดลาบติดดีนี่เจ้าของก็ติดเหยียบแล้ว
โอ้โห
อืมแล้วมันพัฒนาเลย ตัวถอนไหน ไอ้ขั้นนั้นก็พันนี่ลงตรงนังเลยไหมลุก มาจะลุก ไม่ได้ดูไม่ดูตรงนี้ มาแล้วกองเชียร์มาแล้วครับ
ไงใส่โลเลยไหม
อันนี้น่าจะ เห็นหางแต่เห็นหางอยู่ครับ
จ้อย จ้อยปวด
เห็นหางแบบ ระวังอย่าใส่นะ ใส่อย่าใส่เยอะ
สายก่อน
แม้คันเบ็ด ถิ่มถึงน้ำเลย
อ๋อปลาไหลมีนี่เอง
โก่งเลย ใช่ไหม นะอยู่ไหน
นี่ดิ
เออ
โอ้
อืม
คือคือ ใหญ่อยู่
มาตรงยางเอา
อืม อ๋อ
เอาแล้วได้คู่แล้ว
ไหลมันเป็นอย่างนี้แหละ
<laughs> ไหนดูดิ
ตัวได้ตัว
ไหนดูตัวมันดิโอ้ก็ไม่เล็กนะ ไม่คูเลยครับ เป็นไงคือไหม คือไหม
ไม่เห็นเลย ที่จะรุดสองว่ะ
โอ้นอนเฝ้าก็นอน
ลุกอยู่อย่างนี้มันก็หายเลย
ทีมงานนอนเป
ไม่ได้เลย
โอ้ยังยังยังรอรอบดึก
ไม่เห็นตัว